ทศชาติชาดก เรื่อง ภูริทัต ผู้ยิ่งด้วยศีลบารมี ตอนที่สิบสาม จากตอนที่แล้ว พระเจ้าพรหมทัต ได้ตรัสปฏิเสธพวกนาคมานพทั้งสี่ไปว่า พวกท่านน่ะไปนำข่าวนี้มาจากไหนกัน เราไม่เคยคิดจะยกธิดาของเราเนี่ยให้แก่พญานาคตนใดเลย ฝ่ายนาคมานพทั้งสี่ จึงได้ทูลถามพระราชาว่า ก็แล้วทำไม พระองค์จึงได้ส่งเต่าจิตตจูลไปเป็นทูต ทูลบอกพระราชาของข้าพระองค์ว่า จะยกพระธิดาสมุทชาให้ล่ะ แต่มาบัดนี้น่ะ ตรัสปฏิเสธอย่างไม่ใยดีนั้น นับเป็นการดูหมิ่นพระราชาของข้าพระองค์นัก พระราชาจึงตรัสว่า เราน่ะมิได้ดูหมิ่นท่านพญานาคราชทัตตรสแต่อย่างใด อีกทั้งเราก็ไม่เคยส่งทูต ไปแจ้งแก่ราชาของท่านเลย พวกท่านเนี่ยคงเข้าใจอะไรผิดไปกระมัง แม้ท่านพระราชาของพวกเธอน่ะ จะเป็นผู้มีอานุภาพมากก็ตาม แต่เรากลับเห็นว่า เท้าเธอน่ะ ไม่คู่ควรกับธิดาของเราเลย พระดำรัสแสดงความดูหมิ่นเหยียดหยามนั้น สร้างความโกรธแค้นให้พวกนาคมานพ จนสุดจะทนได้ แต่แล้วก็กลับมีสติระลึกได้ว่า พวกตนเป็นทูต ที่พญานาคราชทัตตรสส่งมา หากทำเกินหน้าที่แล้วเนี่ยย่อมไม่สมควร คิดดังนี้แล้ว จึงพากันลุกออกจากราชนิเวศ แล้วดำลงแผ่นดินกลับไปสู่นาคพิภพในทันที ฝ่ายพญานาคราชทัตตรส เมื่อสดับว่า บัดนี้นาคมานพทั้งสี่ตน กลับมาถึงนาคพิภพแล้ว ก็ทรงปรีดายิ่งนัก จึงมีรับสั่งให้เข้าเฝ้าในทันที แล้วตรัสถามไปว่า ท่านทั้งหลายเป็นยังไงบ้างล่ะ ได้กำหนดวันเวลามงคล ที่เราจะไปรับเอาพระราชธิดามาได้หรือยังล่ะ นาคมานพทั้งสี่ สดับคำปฏิสันถานของพระราชาแล้วก็ยิ่งโกรธ กราบทูลด้วยอาการเดือดดาลว่า ข้าแต่สมมุติเทพ พระองค์ส่งพวกข้าพระองค์ ไปยังที่นั้นทำไมกันพระเจ้าค่ะ พวกข้าพระองค์น่ะอับอายยิ่งนัก การถูกพระองค์สั่งลงทัณฑ์ให้ตายไปซะก็ยังดีซะกว่า ส่งพวกข้าพระองค์ไปให้พระราชา ผู้ยิงยโสองค์นั้นน่ะดูถูกดูแคลน คำตัดพ้อของนาคบริวาร สร้างความฉงนงุนงงให้พระราชายิ่งนัก จึงตรัสถามไปว่า เกิดเหตุอะไรขึ้นกับพวกท่านหรือ พวกข้าพระองค์ทั้งสี่นะดั้นด้นเดินทางไปด้วยความอุตสาหะ ในฐานะทูตของพระองค์ เพื่อหวังจะเชื่อมสมานสองแผ่นดินไว้ด้วยกัน แต่แล้วพระเจ้าพาราณสีนั่นน่ะ กลับโป้ปดว่า ตนไม่ได้ส่งเต่าจิตจูลมา แถมยังกล่าวยกย่องธิดาของตนด้วยความมัวเมาในชาติตระกูล แล้วด่าบริพาทพระองค์ผู้เป็นจอมราชันแห่งนาคทั้งปวง ด้วยคำหยามหมิ่น จนพวกข้าพระองค์เนี่ยอับอายแซบแทรกแผ่นดินหนี จากนั้นนาคมานพ ก็ทูลเล่าเรื่องราวทั้งปวงแด่พระเจ้าทัตตรส ท้าวเธอสดับคำกราบทูลนั้นแล้ว ก็ทรงกริ้วจนแทบจะขึ้นจากเมืองบาดาล ไปทำลายล้างกรุงพาราณสีให้สิ้นซากในบัดดล แต่ครั้นทรงดำริถึงพระนางสมุทชา ก็พลันบังเกิดอาการปวดแปลบขึ้นในอก เพราะพระองค์ย่อมทนไม่ได้แน่ หากต้องเห็นนางอันเป็นที่รัก ถูกทำลายไปต่อหน้าต่อตาเช่นนั้น เพราะบัดนี้ ความรักท่วมท้นดวงใจ ได้ครอบงำพระหฤทัยของพระองค์ไว้จนหมดสิ้นแล้ว เมื่อดำรินึกได้เช่นนี้ จึงทรงระงับความโกรธานั้นไว้ แล้วทรงมีรับสั่งให้ป่าวประกาศ เรียกประชุมเหล่านาคบริษัททั้งหมดในทันที ทั้งนาคกำพลอัสดร ผู้เป็นเสนาบดีที่เปี่ยมด้วยฤทธานุภาพ เหล่านาคที่อยู่เชิงเขาสิเนรุ และเหล่านาคบริวารในทิศน้อยสี่ทิศ ทิศใหญ่สี่ทิศ มีอยู่ประมาณเท่าใด ต่างก็มาประชุมพร้อมกันณภพบาดาล ของพระเจ้าทัตตรส ในขณะนั้นทันที เพื่อเตรียมยกทัพไปกำราบเมืองพาราณสีให้พินาศสิ้น เมื่อนาคบริษัท มารวมประชุมกันเป็นมหาสมาคมใหญ่แล้ว พญานาคผู้เป็นเสนาบดีของท้าวทัตตรสตนหนึ่ง จึงกราบทูลด้วยความอาถรรพ์ว่า ข้าแต่มหาราชเจ้า ขอพระองค์ทรงรับสั่งมาเถิดพระเจ้าค่ะ จะให้พวกเราทำลายล้างศัตรูหมู่พานของพระองค์ ด้วยวิธีการใด จะบังหวนควัน หรือพ่นไฟให้มันเป็นจุน พวกเรานาคผู้เป็นข้าธุลีของพระองค์ พร้อมจะต่อกรกับข้าศึกของพระองค์ทุกเมื่อพระเจ้าค่ะ พระเจ้าทัตตรส ทอดพระเนตรบริวารไพร่พลของพระองค์แล้ว ก็ทรงพอพระทัยยิ่ง จึงรับสั่งไปว่า เหล่านาคบริวารของเราทั้งหลาย ขอพวกท่านทั้งหมดนะ จงรีบรุดเดินทางไปยังกรุงพาราณสีเถิด แต่จงอย่าเบียดเบียนผู้ใดผู้หนึ่งในกรุงพาราณสีนั้นเป็นอันขาด สิ้นเสียงรับสั่ง เหล่านาคต่างก็งุนงงไปตามๆกัน เพราะไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยว่า ราชาของพวกตนน่ะ จะรับสั่งให้ไว้ชีวิตข้าศึกศัตรูเช่นนี้ โดยหารู้ไม่ว่าที่พระเจ้าทัตตรส ทรงมีรับสั่งอย่างนั้นน่ะ ก็เพราะทรงคิดอุบายที่จะข่มขู่พระเจ้าพาราณสี ให้ยินยอมยกพระธิดาให้แต่โดยดี โดยไม่ต้องสูญเสียเลือดเนื้อแต่อย่างใด และเหตุผลประการสำคัญเหนือสิ่งใดคือ เพราะไม่ทรงปรารถนาให้นางผู้เป็นที่รักยิ่งของพระองค์ รู้สึกเกลียดชัง และมีอคติต่อพระองค์นั่นเอง ครั้นไม่รู้ถึงอุบายของพระราชา หนึ่งในหน้ากำพลอัสดร จึงทูลถามท้าวเธอว่า ข้าแต่มหาราชเจ้า หากพระองค์ไม่ให้พวกข้าพระองค์ ทำร้ายมนุษย์เหล่านั้นแล้วเนี่ย การไปในที่นั้นจะมีประโยชน์อะไรเล่าพระเจ้าค่ะ พระองค์จะให้พวกข้าพระองค์ทำอย่างไร ขอจงทรงรับสั่งมาเถิด ถ้าเช่นนั้นนาคทั้งหลายจงฟังเรา ครั้นแล้วพญานาคทัตตรส ก็ทรงบอกอุบายทุกอย่าง ให้เหล่านาคบริษัทของพระองค์ได้รู้ แล้วทรงกำชับในที่ประชุมนั้นว่า พวกท่าน จงไปแสดงตนให้ชาวนครทั้งสิ้นเข็ดขยาดหวาดกลัว อย่าให้เหลือแม้แต่คนเดียว แต่พวกท่านจงจำไว้ว่า จงอย่าแสดงตนแก่คนสี่จำพวกคือ ผู้เฒ่าคนชรา หญิงที่มีครรภ์ เด็กทั้งหลาย และพระนางสมุทชาเป็นอันขาด น้อมรับคำสั่งแล้ว นาคทั้งหมดต่างก็พากันคืนร่างสู่กายแห่งนาคราช แล้วยกพลพญานาค เคลื่อนสู่นครพาราณสีในทันที ส่วนว่าเมื่อเหล่ากองทัพพญานาค ได้ไปสู่นครพาราณสีแล้ว ชาวเมืองทั้งหมด จะสามารถป้องกันได้หรือไม่ เพราะพวกพญานาค ต่างก็มีฤทธิ์ มีพิษร้ายแรงทั้งสิ้น เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป